โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็มา ว่าจะมาเอ่อรีวิวกล้องนะฮะคำสั่งเสียงของ AIs lava a1 นะครับผม โอเค อ่ะมันจะ ไปดูที่การตั้งค่านะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเอ่อมาพร้อมกับคำสั่งเสียงของกล้องนะครับผม นี่ ชัดมากครับแปดล้านพิกเซลแล้วก็ กล้องหน้าห้าล้านนะครับแต่ ผมไม่ขอให้ดูแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเห็นหน้าผม จี จี นะครับ โอเคคำสั่งเสียงนะครับก่อนเอ่อซื้อมาต้องเข้าไปใน ตั้งค่านะครับผมนี่แล้วก็เลือกเป็นกล้อง เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะที่แรกมันจะปิดอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยให้เราเปิดตรงนี้ โอเค เปิดแล้วกลับเลย อ่ะเราก็จะใช้คำสั่งเสียงเลยนะครับ อ่ะลองดู capture เอาไม่ถ่ายฮะไม่ถ่าย เป็นอะไรที่ นี่คือรูปทรงติง <laughs> โอ้ขออภัยด้วยครับ ชีส โชะอ่ามันถ่ายนะครับ นี่ นี่ จี จี ครับผม อ่าอะไรอีก smile ไม่ถ่ายครับผมเสียงไม่เป๊ะถ้าไม่เป๊ะช่างมันเถอะครับ ชีส แชะโอเค ถ่ายนะครับ นี่ เยี่ยมไปเลย ครับผมอุ้ยเอาแบงค์หลุดแป๊บหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ คุ้มนะผมว่าคุ้มนะกับราคาของมัน นะฮะถ้าใครอยากให้ผมมารีวิวก็คอมเมนต์ไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะ มารีวิวกันไปเป็นทีละ part ครับ part part เดียวจบผมไม่ไหวนะครับเน็ตผมมันเร็วเกินนะฮะ ผมเอาเน็ตเครื่องแล้วเนี่ย อ่ะ ชีส แชร์ capture capture ไม่ถ่ายโอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า